ก็สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เรามาพบกับ CT Talk นะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นเกี่ยวกับ 10 สิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อ PS5 นะครับ วันนี้เป็นตอน PS5 นะครับ เป็น Part 2 ของเรานะครับ จะมี Part 3 หรือเปล่าเนาะสำหรับคนแวะมาดูแล้วกันนะครับ ข้อแรกนะครับที่ผมอยากจะพูดเกี่ยวกับ PS5 วันนี้ก็อย่างที่เราทราบกันนะครับ ก็ประกาศขายวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2564 ปีนี้นะครับ แล้วก็จะมีการจะสั่งจองผ่านทางช่องทางออนไลน์เท่านั้นนะครับ เต็มก็คือรอล็อตที่มันจะไปวางขายเลยแล้วกันนะฮะ ตัวนี้ก็คือจะประกาศจองวันที่ 22 มกราคมที่จะถึงนี้นะครับ สำหรับใครที่กำลัง รอคอยอยู่ ก็ต้องตั้งหน้าตั้งตารอนะครับ เขาบอกว่าจะประกาศช่วง 11 โมงเนาะ สำหรับใครที่สนใจก็ต้องลางานกันหรือเปล่า ไม่เป็นไร ขอสู้ๆนะครับ รวมทั้งผมด้วย ต่อมาข้อที่ 2 นะครับ เกมที่ PS5 ตอนนี้รองรับ ผมขอพูดเกี่ยวกับOnly On นะกันนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเกมที่ ไม่ใช่ First Party เนี่ย มันก็มีอยู่ในเครื่องอื่นอยู่แล้ว มันก็เพิ่งมาประกาศเนี่ย มันก็จะ cross gen ซึ่งมันก็เล่นได้อยู่แล้วล่ะ ที่ยังน่าสนใจสำหรับผมตอนนี้เลยนะ มันก็ยังมีเกมรองรับนิดหน่อยก็คือ ที่ผมสนใจแล้วกันนะครับ ก็คือ Spider-Man Miles Morales นะครับ แล้วก็ตัว Demon Soul นะครับ ซึ่งไม่เคยเล่นตระกูล Soul เลย แล้วก็เล่น Bloodborne อย่างเดียวก็อ้วกแตกอ้วกแตนนะครับ ไม่ไหว นะครับ ซึ่ง 2 เกมนี้ผมว่าน่าสนใจที่สุดแล้ว แต่ในอนาคตก็ไม่ต้องเป็นห่วงครับ เพราะว่ากระแสดีอย่างนี้ ไม่แพ้น้องๆ PS4 แน่นอนครับผม ประสบการณ์ แล้วครับ เครื่องล็อตแรกเนี่ย จริงๆแล้วไม่ใช่ล็อตนะ โมเดลแรกเนี่ย มักจะมีปัญหา ซึ่งผมใส่เรื่องตัวนี้เข้ามาเนี่ย เพราะว่าแบบ มันจริงๆมันก็เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่างเนาะ เช่น iPhone ที่มันแบบไม่มีคลื่นใช่ไหม ที่เขาเป็นมีมอะ เหมือน L อะ ที่ถือมือถืออย่างเงี้ย เพราะว่ามันไม่มีคลื่น เพราะมือไปสัมผัสกับเสาอากาศมันนะ ไอตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ PS4 ล็อตแรก โมเดลแรกเนี่ย จะมีปัญหาแผ่นเด้งนะฮะ ก็คือ เหมือนพอไฟมันกระตุกเนี่ย มันจะไป ทำให้ ไอ้ถาดแผ่นเนี่ย มันสไลด์แผ่นออกมานะครับ เล่นเกมอยู่ อ้าว เด้งออกเงี้ย เกมนะครับ แต่เห็นว่ามีการแก้ปัญหาอยู่ แต่ก็ยังไม่ 100% นะครับ โอเค ผมก็มีเครื่องอ้วนตัวนี้นะ แต่ผมเอาไปพักไว้ซะแล้วอย่างเงี้ย เล่นโปรอย่างเดียวครับ ข้อต่อมาก็คือ SSD ยังเพิ่มไม่ได้นะครับ อย่างที่หลายๆคนทราบนะครับ ตัว PS5 เนี่ย จะสามารถรันเกมได้อย่างรวดเร็ว กว่า PS4 เยอะมากครับ เพราะว่าใช้เทคโนโลยีของตัวเองก็คือ เป็น SSD นั่นแหละ แต่ เมื่อเวลาเปลี่ยนฉากเนี่ย ซึ่งเกมทุกเกมบนโลกเนี่ย จริงๆแล้วมัน แฝงการโหลดฉากไว้อยู่นะครับ แต่เวลาเราเดินเนี่ย เกมสมัยก่อนก็มีฉาก loading อะไรก็ว่าไปเนาะ ต่อมาก็จะเป็นพวกแบบกระตุกไปนิดนึงอะไรเงี้ย แต่ เกมสมัยใหม่เขาก็จะเป็นแบบ เดินไปในช่องทางแคบๆ มีปริศนาอะไรเงี้ย ทำให้เราไม่รู้สึกถึงจุดนั้นนะครับ แต่ PS5 เนี่ยจะตัดข้อจำกัดตัวนั้นไปนะครับ อย่างเกมที่แม้แต่โหลดเข้าเกมเร็วๆเลยก็คือเกม ที่เขาโชว์กันเยอะๆก็คือ Spider-Man เนี่ยครับ ก็เร็วจริงๆเนาะ ก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าเรา ซื้อเครื่องเกมมาเนี่ย เราต้องการที่จะใช้ให้มันมาเป็น เครื่องเล่นมีเดียของเรานะครับ Entertainment ต่างๆเนี่ย ซึ่งก็อยากจะจริงๆมันเหมือนกับ PS4 ที่เราตอนที่แล้วเหมือนกันนะครับ ว่าเราสามารถทำอะไรกับมันได้บ้าง ก็คือใช้ดูหนังฟังเพลงอะไรเงี้ย แอปต่างๆรองรับแน่นอนนะครับ แต่สำหรับ PS5 เนี่ย การใช้งานก็ยังสามารถ ใช้ในจุดนี้ได้อยู่ ผมไม่พูดเกี่ยวกับ Spotify YouTube แล้วก็Netflix แล้วกันเนาะ ทุกคนก็ น่าจะเป็นพื้นฐานละสำหรับคนที่ใช้ กันอย่างแพร่หลายเนี่ย แต่สำหรับ Disney Plus เนี่ยเราก็ต้องรอนิดนึงนะครับ อย่างเช่นรีโมทเนี่ย ตัวนี้ได้ใส่ไอตัว shortcut ของ 4 แอปนี้มาเลย โอ้โห เยี่ยมมาก แต่ประเทศไทยยังไม่ประกาศนะครับ Disney Plus ก็ ไม่รู้จะเปิดตัวเมื่อไหร่ แต่ถ้าเปิดตัวก็สามารถใช้ได้แน่นอนนะครับ ไม่รู้ว่ามุดไปได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวต้องลองดูในอนาคตนะครับ อย่างที่ทราบกันดี PS5 มีทั้งหมด 2 รุ่นนะครับ ผมสรุปตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ เอาเป็นแบบความรู้สึกส่วนตัวเลยนะครับ ก็คือ ให้ไปที่รุ่น ใส่แผ่นแน่นอนนะครับ เพราะว่ารุ่นที่ไม่ใส่แผ่นเนี่ย จริงๆทำได้เหมือนกันทั้ง2อย่าง ไม่ใช่ว่ารุ่นใส่แผ่นแล้วไม่สามารถเล่นดิจิตอลได้อะไรเงี้ย ไม่ใช่ เพียงแต่ว่าบางคนเนี่ยเขามี ลักษณะนิสัยเกี่ยวกับแบบโหลด มากกว่านะครับ หรือ อย่างสมมติโควิดเนี่ย เราไม่กล้าไปแบบซื้อแผ่นที่บานาน่าไอทีหรือตัวแทนอะไรต่างๆใช่ไหม เราก็โหลดลงเครื่องได้เลย ซื้อก่อนได้เล่นก่อน ดาวน์โหลดลงเครื่อง พรุ่งนี้เล่นได้เลยอะไรเงี้ย เป็น choice หนึ่งนะครับ จริงๆแล้วก็เป็นการแบ่งการตลาดอย่าง แต่สำหรับผมนะครับ สรุปตรงนี้เลยสำหรับใครที่ ก้ำๆกึ่งๆเนี่ย ยังไงก็ต้องมาแบบใส่แผ่นแน่นอนนะครับ เพราะว่า ถ้าเรามีแผ่นเผอิญ ญาติยกแผ่น PS4 ให้เนี่ย เราก็สามารถเอามาใส่ เล่นได้เช่นกันนะครับ อย่างที่ได้กล่าวไว้เมื่อ PS4 นะครับ ก็คือ PS5 เนี่ยจะมีเกม Boost นะครับ ก็ที่จะสามารถที่จะบูตเกมของ PS4 ได้นะครับ นอกจากจะมีฟังก์ชันเกี่ยวกับว่า อัปเกรด available ก็คือประมาณว่าใครที่มีตัวที่มันเป็นแบบ Miles Morales เนี่ยที่เล่นบน PS4 เนี่ยหรือแม้กระทั่ง FIFA เนี่ยเมื่อโยกมา PS5 เนี่ยมันจะเป็นกราฟิกของตัวเดิมหรือเปล่าก็ไม่ใช่นะครับ จะเป็นการอัปเกรดให้ซึ่งก็ต้องดาวน์โหลดลงเครื่องอีกทีหนึ่งแบบใช้แผ่นเดียวกันเนี่ยนะแต่ต้องมีโลโก้อยู่ตรงหน้าแผ่นนิดนึงนะครับไอเกม Boost เนี่ยคือฟังก์ชันเกี่ยวกับเกมของ PS4 เลยก็คือจะสามารถรันเกมของ PS4 ได้ smooth ขึ้น frame rate เยอะขึ้นนะครับ ก็คือภาพสวยขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับใครที่หมายเรื่องนี้เนี่ยผมว่าซื้อ PS5 มาแค่เรื่องนี้เหมือนผมนะ ก็คุ้มละ มีระบบจอยใหม่นะครับ ก็คือ Adaptive Trigger นะครับ ก็จะเป็นตัวใช้ตัวก้านยิงอ่ะ R2 L2 มันจะมีแรงถีบเกี่ยวกับการยิงเนาะหรือว่าเป็นเกมต่างๆเนี่ยที่เขาพัฒนามาสำหรับตัวจอยเนี่ย ก็ถือว่าก้าวล้ำกว่าตลาดทั่วไปแน่นอนนะครับ พูดถึงฟอร์มมานิดนึง ตอนที่เป็น Dual Shock เนี่ย 1 ถึง 4 เนี่ย ก็คือการใส่สั่นเนาะ มี Dual Shock 3 3อ่ะที่มีปัญหาว่าจะเปลี่ยนเป็นแบบบูมแมลงแล้วเขาแบบต่อต้านกันแบบแฟนโอ้ fanboy บอก มันก็ล้ำนะ แต่มันยังไม่ถึงเวลา แต่พอมาถึง Gen 5 แล้วเนาะ Gen 5 ก็คือ DualSense เนี่ย จอย DualSense ที่เป็นจุดขายสำคัญสำหรับเครื่อง PS5 แบบผมว่าคิวเลยทีเดียวไอ้ตัวนี้นะ ก็นั่นแหละครับ ก็เพิ่มฟังก์ชันพอสมควร ผมว่าเรื่องไมค์เรื่องแสงเรื่องอะไรเงี้ยมันอันนี้กันอยู่แล้ว แต่รูปฟอร์มเนี่ย ผมว่าไปคล้ายคลึงกับ Xbox พอสมควร ซึ่งมือฝรั่งเนี่ยเขาชอบ ตัวนี้อาจจะได้ใจฝรั่งไปด้วยนะฮะ พูดถึงฟังก์ชันที่มันให้มาด้วยแล้วเนี่ย คือ Adaptive Trigger หรือว่าการสั่นโดยรอบอะไรเงี้ย ผมว่ากินขาดแน่นอนครับ ถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่เนาะ เห็นมีบางค่ายนะครับ มาโพสต์ถามว่าอยากได้แบบนี้บ้างหรือเปล่า ต้องไปคุยลิขสิทธิ์กันบ้างนะครับผม PS Plus แบบ Collection นะครับ ตัวนี้เป็นณวันเปิดตัวเนี่ยเขาก็ได้บอกแล้วว่ามี PS Plus ที่ใช้เติมแบบรายเดือนเนี่ยที่ได้กล่าวไว้ใน PS4 นะครับ เพิ่มมาให้อีก 20 เกมบน PS5 นะครับ ก็จะมีเกมดังๆ ดังมากๆเลยนะ ทั้งแบบเริ่มเจนเลยจนถึงท้ายเจนเนี่ย ผมว่าแบบสำหรับพวกตามเครื่อง PS4 ไม่ทันนะแต่แบบผมว่าคุ้มมาก รู้สึกแบบว้าว ให้เยอะไปหรือเปล่าเนี่ยทั้งหมดนี้แบบถ้าเป็นเกมหน้า Day One ขายนี่คือแพงมากๆเลยนะครับ ถึงแม้จะเป็นfirst party ก็เถอะอะไรเงี้ย แต่ก็ถือว่าแจกแบบคุ้มค่ามากๆสำหรับใครที่จะเริ่มเจนนี้เลยนะ ตัวนี้จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่แบบทำให้แบบตัดสินใจโดยง่ายเลยแล้วกันนะครับ อ้าว มาถึงตอนสรุปแล้วเหรอเนี่ย ทำไม PS5 อย่างรวดเร็ว PS5 ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะพัฒนามาจาก PS4 แบบ ไม่ก้าวกระโดดมาก แต่ก็พอมองแล้วก็ดูแล้วว่า ควรที่จะอัปเกรดได้แล้ว เพราะว่ามัน 8 ปีแล้วเนาะ กับเครื่อง PS4 เนี่ยครับ ก็เป็น next gen ตัวใหม่นะครับ ที่มีหน้าตารูปร่างไม่เหมือนกับคอนโซลที่ได้ทำมานะครับ ซึ่งเป็นเหลี่ยมๆหรือมนๆที่แบบเป็นฟอร์มที่มันแบบ symmetry อ่ะ ดูไม่โฉบเฉี่ยวขนาดนี้นะครับ แค่รูปร่างหน้าตาก็หล่อแล้วว่างั้นเถอะ ส่วนฟังก์ชันก็อย่างที่ว่าก็คือการพัฒนามาจาก PS4 นะครับ และที่สำคัญคือไม่ทิ้งตลาดเดิมๆนะครับ ที่กล่าวๆมาเนี่ยทั้ง2ตอนเนี่ยคือจะบอกว่า PS4 ทำอะไรได้ PS5 ก็จะทำได้แน่นอนนะครับ ก็ยังมีช่วงแรกๆนะครับ ที่ยังไม่สามารถเพิ่ม SD หรือว่า หน่วยความจำติดเครื่องมายังน้อยเกินไป แต่ผมบอกได้เลยว่าตัวนี้พัฒนาแน่นอนนะครับ ในอนาคต โซนี่ไม่ทิ้งลูกค้าแน่นอน สำหรับ ในประเทศไทยนะครับ อย่าลืมนะครับ วันที่ 22 มกราคมก็จะเปิดจอง ออนไลน์แล้วนะครับ ประกาศขายจริงวันที่ 5 กุมภาพันธ์ก็จริงแต่ นั่นแหละ นั่นน่าจะคือวันรับเครื่องอ่ะ สำหรับใครที่สนใจก็จับจองได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะเป็นอีกตอนหนึ่งนะครับ part 3 ถ้าได้ทำก็คือจะบอกเกี่ยวกับว่า เป็นการตัดสินใจช่วงสุดท้ายแล้วกันนะครับ ก็ว่าถ้าเกิดเรามีหลาย choice เหลือเกินเนี่ย เรามองอะไรอยู่เนี่ย PS5 ใช่คำตอบที่แน่นอนหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราจะลอง ทำคลิปตัวนั้นดูอีกทีนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ